คนวันศุกร์เป็นคนมักเจ็บแล้วจำรักศักดิ์ศรีเป็นที่หนึ่งขี้หึงแบบเงียบๆแต่แอบด่าในใจนะเวลาเครียดมักจะเก็บทุกอย่างไว้ในใจเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายแต่เวลาทุกข์มักไม่ค่อยบอกใครหากใครทำดีให้จะจดจำไม่ลืมหากใครทำให้แค้นก็จะจำไม่ลืมเช่นกันเป็นคนที่ให้อภัยนะแต่ไม่ลืมคนวันศุกร์จะมี2ลักษณะ 1. เป็นคนที่ชอบเก็บตัว 2. เป็นคนที่ชอบเฮฮาเพื่อนเยอะชอบสนุกเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ปากร้ายจิตใจดีเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดีใครได้คุยแล้วมักจะสบายใจเพราะเป็นคนค่อนข้างคุยสนุกเป็นคนที่ใจอ่อนมากด้วยหากไม่พอใจอะไรก็จะแสดงสีหน้าท่าทางออกมาเลยมักไม่ชอบวุ่นวายกับใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายเรื่องของเขาด้วย ในเรื่องของความรักคนวันศุกร์มีโอกาสเจอคู่รักที่ดีที่ถูกใจแต่เราเป็นคนใจร้อนลดความใจร้อนลงหน่อยนะ จะได้ของที่ถูกใจคนวันศุกร์มักไม่ชอบคนที่ดูถูกคนอื่นมากๆและคนวันศุกร์มักจะไม่ชอบร้องขออะไรจากใครไม่ชอบพูดอะไรซ้ำๆเป็นมิตรกับทุกคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนที่ค่อนข้างใจบุญสุนทานคนวันศุกร์มักปากร้ายมากๆแต่ก็เป็นคนซุ่มซ่ามเป็นคนที่ขี้รำคาญง่ายชอบเหวี่ยงชอบวีนสิ่งของรอบตัวเวลาชอบอะไรก็มักจะซื้อมาเก็บไว้ซื้อจนไม่มีที่จะเก็บคนวันศุกร์หากอยากได้อะไรถึงแม้ว่าสิ่งนั้นไม่สำคัญก็จะซื้อแต่ก็กลัวความลำบากคนวันศุกร์ถึงแม้จะเป็นคนที่ใจร้อนแต่ก็ไม่เคยขาดสติเพราะว่าจะมีบทเรียนในชีวิตมากโดยส่วนใหญ่แล้วเรื่องของความรักมักมีมือที่สามเข้ามาพัวพันบ่อยๆคนวันศุกร์นั้นไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใครเพราะเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีตัวเองมากคนวันศุกร์มักอารมณ์แปรปรวนมากหากจะเข้าไปคุยกับเขาต้องดูอารมณ์เขาให้ดีๆด้วยนะคนวันศุกร์เป็นคนที่รักใครรักจริงเจ้าคิดเจ้าแค้นและชอบความชัดเจนคนวันศุกร์มักมีวาสนาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์ไม่ว่าจะหามามากแค่ไหนแต่การเงินมักไม่ค่อยดีมักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่ดวงมีคนอุปถัมภ์เกื้อกูลคนวันศุกร์เป็นคนที่เก่งมีความสามารถมากมีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่เลือกที่จะใช้เวลาไหนเท่านั้นเองแต่การเลือกก็สำคัญกับชีวิตนะส่วนการทำบุญที่ดีเสริมดวงให้ปังคือการถวายปัจจัยให้กับพระภิกษุที่อาพาธและดูแลเงินทองค่าใช้จ่ายให้กับพ่อแม่ที่จะช่วยเสริมบารมีให้กับคนวันศุกร์ได้ดีมากมันให้กำลังใจตัวเองบ้างชื่นชมตัวเองบ้างเพราะคุณเป็นคนที่เก่งผ่านพ้นได้หลายๆปัญหาเอาแต่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและอนาคตจนมากเกินไปเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเวลามีเงินควรบริหารจัดการให้ดีจะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องของความรักให้ระวังรักซ้อนถึงแม้ว่าใครไม่รักเราแต่เราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆมันให้กำลังใจตัวเองเพราะคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาและเข้าใจผู้อื่นได้ดีงั้นเราก็มาเป็นคนดีในรูปแบบที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นก็พอตรงกับคุณไหมเม้นมาบอกหน่อยขอให้คุณโชคดีฝากกดใจกดแชร์กดตามหรือบันทึกเก็บไว้ดูซ้ำขอบคุณครับ